สำหรับเจ้าของธุรกิจ SME ที่จ้างเอเจนซี่ยิงแอดหรือกำลังมองหาบริษัทเอเจนซี่เพื่อช่วยทำการตลาดออนไลน์ วันนี้ผมขอนำเสนอคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณใช้งานเอเจนซี่ได้อย่างคุ้มค่าเงินที่คุณจ่ายไป และสามารถที่จะดึงความสามารถของเอเจนซี่ออกมาเพื่อช่วยธุรกิจของคุณได้อย่างเต็มที่ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอแชร์ไอเดียให้กับคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังจ้างเอเจนซี่โฆษณามาช่วยทำการตลาดออนไลน์ ยิงแอดโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณ ผมมีคำแนะนำที่จะช่วยทำให้คุณใช้งานเอเจนซี่ได้อย่างคุ้มค่าเงินที่คุณจ่ายไป คุณควรจะต้องทำอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ ผมขอออกตัวเอียดๆเลยนะครับ ว่าวิดีโอตัวนี้ผมไม่ได้มาขายบริการของผม ผมก็เป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณารับทำการตลาดออนไลน์ แต่ผมตั้งใจที่จะนำเสนอแนวทางที่จะช่วยคุณให้ใช้งานบริษัทเอเจนซี่ได้อย่างคุ้มค่า ถ้าคุณจ้างเอเจนซี่ทำโฆษณาอยู่แล้ว หรือกำลังมองหาทีมมาช่วยยิงแอดวิดีโอตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ คำแนะนำข้อที่1นะครับ คุณควรกำหนดเป้าหมายของการทำการตลาดออนไลน์ให้ชัดเจนก่อนจะจ้างเอเจนซี่ คุณควรกำหนดเป้าหมายการทำการตลาด หรือสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจน เพื่อจะทำให้เอเจนซี่โฆษณาเข้าใจสิ่งที่คุณต้องการ และนำเสนอกลยุทธ์ที่เหมาะสม ตอบโจทย์แผนการตลาดของคุณ เป้าหมายการตลาดของคุณก็ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น คุณต้องการสร้างแบรนด์ให้คนรู้จักอย่างน้อย 70% ของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด เอาให้มันชัดเจนเลยนะครับ ต้องการขายสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทาง LINE OA แล้วก็ Facebook Messenger และอยากจะได้ข้อความประมาณ 30-50 ข้อความต่อวัน ทำให้มันชัดเจน ยิ่งเป้าหมายหรือความต้องการของคุณเนี่ยชัดเจนมากเท่าไหร่ บริษัทเอเจนซี่ก็สามารถที่จะนำเสนอแผนนำเสนองบโฆษณาได้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการมากเท่านั้นครับ คุณอาจจะบอกว่าอนันต์ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายการทำการตลาดของผมคืออะไร ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นี่คือปัญหาอันดับหนึ่งที่ทำให้การจ้างเอเจนซี่ไปทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าถ้าไม่มีเป้าหมายมันก็ไม่สามารถจะวัดผลได้ แล้วก็ไม่มีแนวทางที่จะทำการตลาดออนไลน์ใน step ถัดๆไปนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้น พูดคุยขอคำแนะนำกับทางทีมเอเจนซี่ก่อนจะเริ่มงาน เพื่อจะวางแผนเป้าหมายเนี่ยร่วมกันเลย พอคุณโอเคกับเป้าหมายที่วางแผนร่วมกันแล้ว ก็ค่อยเริ่มดำเนินงานใน step ต่อไปครับคำแนะนำข้อที่2นะครับเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการ ไม่มีใครรู้ดีกว่าคุณครับว่ากลุ่มเป้าหมายสำหรับธุรกิจของคุณเนี่ยคือใคร คุณควรจะเตรียมข้อมูลศึกษากลุ่มลูกค้าของคุณ เพื่อแจ้งให้กับทีมเอเจนซี่ทราบ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเน้นข้อมูลในลักษณะเป็นไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการ เพื่อให้เอเจนซี่เนี่ยเห็นภาพให้มันชัดขึ้น แล้วให้เขาไปค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงต่อไปให้กับคุณไลฟ์สไตล์ที่ผมอยากจะได้ก็อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จาก Instagram เป็นผู้หญิงชอบถ่ายรูปชอบทานอาหารญี่ปุ่น ถ้าเขาทำงานจะทำงานอยู่ในย่านเมืองอยู่ในสีลม สาทรถ้าเรียนจบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียนจบมหาวิทยาลัยปริญญาตรี ในกรุงเทพถามว่าคุณจะรู้ข้อมูลอะไรแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ มันมีวิธีง่ายๆ ก็อย่างเช่น เวลาคุณมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกค้าเนี่ยถ้ามีโอกาสก็สนทนาเรื่องอื่นๆครับ เราก็จะพอเข้าใจไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้ หรือเข้าไปใน Facebook IG ของลูกค้าที่กดไลค์ในโพสต์ที่เราทำโฆษณาเราก็จะแล้วคุณก็ไปส่องดูว่าลูกค้าใช้ชีวิตประจำวันแบบไหน ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยทำให้ทีมเอเจนซี่เนี่ยมีไอเดียมากขึ้น ในการเลือกกลุ่มเป้าหมายเพื่อทำโฆษณาให้กับคุณครับพอพูดถึงเรื่องกลุ่มเป้าหมายนะผมขอเสริมแบบนี้นะครับพยายามหลีกเลี่ยงกลุ่มเป้าหมายแบบ mass ประมาณว่าสินค้าของคุณสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั้งวัยทำงาน ทั้งวัยกลางคน ก็ใช้สินค้าของคุณได้ จากประสบการณ์ของผมนะครับ เจ้าของธุรกิจหลายคนมักจะมั่นใจในสินค้าของตัวเองครับ แล้วก็อยากจะขายให้กับคนทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ คุณควรจะเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน ถ้าสินค้าเหมาะกับผู้หญิงเป็นหลักก็อย่าเพิ่งเลือกผู้ชายครับ ถ้าสินค้าทำมาเพื่อให้คนที่ใช้เป็นวัยกลางคนก็อย่าเพิ่งเลือกวัยรุ่นหรือวัยทำงาน พยายามโฟกัสกลุ่มเป้าหมายหลักๆก่อน ส่วนกลุ่มลูกค้าอื่นๆ เราสามารถที่จะทำการตลาดใน step ต่อๆไปได้ครับ คำแนะนำข้อที่3นะครับเกี่ยวกับรูปแบบโฆษณา รูปแบบโฆษณาก็คือ key อีกเป็น key สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงการจ้างเอเจนซี่มายิง ad แล้วเนี่ยในบางครั้งคุณอาจจะต้องขอความเห็นจากเอเจนซี่นะครับว่าสินค้าหรือบริการของคุณควรจะทำโฆษณารูปแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด ขอให้คุณอย่าเพิ่งยึดติดกับรูปแบบโฆษณาที่คุณเคยทำมาก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณเคยยิง ad แบบข้อความบน Facebook มาแล้ว มันไม่ค่อยได้ผลก็เลยมามองหาเอเจนซี่มาจ้างเอเจนซี่เพื่อจะช่วยยิง ad แทนคุณ ผมแนะนำให้คุณลองคุยกับทางทีมเอเจนซี่ให้เขาคิดทางเลือกอื่นๆ ในการทำโฆษณาที่อาจจะเหมาะสมกว่าการยิง ad แบบที่คุณเคยทำมาอยู่เดิมนะครับ ตัวอย่างเช่นอาจจะมีการทำโฆษณาบน Google Ads อาจจะเหมาะสมกว่าแสดงโฆษณาบน Google Search ตาม keyword ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ ดังนั้นผมขอให้คุณลองเปิดโอกาสให้เอเจนซี่ได้ลองยิง ad บนแพลตฟอร์มอื่นๆดูบ้างนะครับ เช่นบน Google YouTube TikTok Line เพื่อลองสิ่งที่แตกต่างและมันเป็นการใช้ความสามารถของทีมเอเจนซี่ในด้านอื่นๆที่คุณไม่ถนัดด้วย วิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยคุณนะครับ ช่วยคุณเนี่ยนำพาคุณค้นหาช่องทางใหม่ๆ ในการโปรโมทธุรกิจของคุณครับ คำแนะนำเรื่องที่ 4 นะครับ รายงานผลลัพธ์ของโฆษณา เพื่อให้คุณสามารถติดตามงานที่เอเจนซี่ทำให้กับคุณเนี่ยการขอดูรายงานผลลัพธ์ของการทำโฆษณา ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นความสามารถของทีมเอเจนซี่ที่คุณจ้าง โดยปกติแล้วรายงานที่ผมจะส่งให้ลูกค้าจะเป็นแบบรายอาทิตย์เลย โดยจะแสดงผลลัพธ์ของโฆษณา เช่นจำนวนคลิกจำนวนครั้งที่โฆษณาแสดงที่เรียกว่า impression ต้นทุนต่อผลลัพธ์และที่สำคัญนะครับจำนวนเงินโฆษณาที่ใช้ไป ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะทำให้อย่างน้อยเนี่ยจะทำให้คุณสามารถ cross check ได้ว่า เงินที่เขาใช้ไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับยอดขายที่เกิดขึ้นหรือไม่ และข้อมูลในตัวรายงานยังทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้สอบถามพูดคุยอัปเดตการทำโฆษณากับทีมเอเจนซี่ในแต่ละอาทิตย์ด้วยครับคำแนะนำเรื่องที่ 5 นะครับ เรื่องสุดท้ายในวันนี้ ประชุมรายเดือนเพื่อสรุปและติดตามงาน ถ้าเป็นไปได้นะครับ คุณควรจะคุยกับเอเจนซี่ขอมีการประชุมรายเดือนกับทีมเอเจนซี่เพื่อสรุปการทำโฆษณาในแต่ละเดือน อาจจะใช้การประชุมออนไลน์ก็ได้ เพื่อสะดวกทั้งสองฝ่ายเลยทั้งคุณแล้วก็ฝ่ายเอเจนซี่นะครับ การประชุมจะทำให้คุณมีโอกาส feedback กับทางทีมเอเจนซี่เกี่ยวกับผลลัพธ์ของการทำโฆษณาที่เกิดขึ้นจริงที่คุณได้รับเลยนะครับ เช่น ยอดขายดีหรือไม่ดีจำนวนข้อความที่เข้ามาใน Facebook Messenger เป็นกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการสักกี่เปอร์เซ็นต์ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดการสื่อสาร 2 ทางเลย ให้คุณมองว่าทีมเอเจนซี่ที่คุณจ้างเนี่ยก็เป็นทีมงานส่วนหนึ่งของคุณที่ต้องทำงานสอดประสาน กับแผนการตลาดในภาพรวมของธุรกิจของคุณ ผมคิดว่าการประชุมประจำเดือนควรต้องมีครับ เพราะมันจะช่วยทำให้การทำงานทั้งสองฝ่ายมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งฝ่ายลูกค้าเองแล้วก็ฝ่ายเอเจนซี่ครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าคำแนะนำในวันนี้คุณสามารถนำไปปรับใช้กับการทำงานกับเอเจนซี่โฆษณาของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME JUMP แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ